ดาวดวงใหม่ช่อง7ในทุกๆปีก็จะมีดาวดวงใหม่มาประดับวงการบันเทิง และปีนี้ก็เช่นกัน โดยเฉพาะช่องใหญ่อย่างช่อง7ก็มีนางเอกใหม่ๆเพียบเลย ใครที่เป็นแฟนละครช่อง7คุณคงจะได้เห็นผลงานของพวกเธอกันแล้วนะคะทุกคน บางคนก็เริ่มมีผลงานมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ หรือบางคนก็เพิ่งจะมีผลงานให้เราได้รับชมกันปีนี้เอง ต้องบอกเลยว่าช่อง7ไม่เคยขาดแคลนนางเอกเลยจริงๆ รุ่นพี่ออกไปเยอะ แต่ช่องก็ยังดันรุ่นใหม่เข้ามาแทนที่เยอะเช่นกัน แต่จะมีใครบ้างนั้นนะคะ ก็ไปดูกันเลย การณัฐชา คนนี้มาแรงสุดๆเลยก็ว่าได้ เพิ่งจะเริ่มมีผลงาน แต่ฝีมือการแสดงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แล้วก็ยังมีเคมีที่ดีกับพระเอกที่ร่วมแสดงด้วย กระแสดีขนาดนี้ มีหรือช่องจะปล่อยผ่าน ปีหน้ามีผลงานให้รับชมอีกเพียบ เจนนี่ชยิสรา มีผลงานให้เราได้รับชมกันไปเมื่อปีที่แล้วนะคะทุกคน ถัดมาปีนี้ได้รับบทบาทที่โดดเด่นมากขึ้น ได้รับคำชมจากแฟนๆละครว่าฝีมือการแสดงพัฒนาขึ้นมาก แฟนละครช่อง7หลายคนบอกว่าอยากให้ช่องเนี่ยดันเธอขึ้นเป็นนางเอกนำเดี่ยวหลังข่าวบ้าง การ์ตูนนัชชา ก็มีผลงานให้เราได้รับชมกันไปเมื่อปีที่แล้วเช่นกัน เป็นนางเอกนำเลย ส่วนเรื่องฝีมือการแสดงก็มีทั้งคนชมและคนติ เล่นเรื่องแรกจะให้ดีไม่มีที่ติเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้เนาะ แต่ก็พัฒนากันต่อไป ส่วนผลงานใหม่มีถึง2เรื่องเลยนะคะทุกคน คาดว่าปลายปีอาจจะได้รับชม ปิ่นชลินพรก็มีผลงานให้เราได้เห็นฝีมือกันไปเมื่อปีที่แล้วเช่นกัน และปีนี้ก็ขึ้นแท่นเป็นนางเอกนำหลังข่าวเลยนะคะทุกคน ผลงานเตรียมจะลงจอแล้วด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งนางเอกรุ่นใหม่ที่น่าจับตามอง สกายมาเรีย เธอก็เริ่มมีผลงานเมื่อปีที่แล้วเช่นกัน แต่ต้องบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีที่เธอเนี่ยได้เฉิดฉายในฐานะนางเอกช่อง7อย่างเต็มตัว ทั้งร้องทั้งเต้นมากความสามารถจริงๆ เรื่องฝีมือการแสดงก็ไม่เป็นสองรองใคร แอนนากึกคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ผลงานชิ้นแรกลงจอ บอกได้เลยว่าสอบผ่านแฟนละครทุกคนเทใจให้เธอไปแล้วนะคะ นางเอกใหม่คนนี้ร้องเต้นเล่นละครก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน ก็ฝากติดตามผลงานของเธอเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ สมายศาสินา นางเอกใหม่ที่มีผลงานลงจอไปแค่ตอนเดียวเท่านั้น อุ้มรักปาฏิหาริย์นั่นเอง และผลงานใหม่ก็ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกนำในละครเรื่องแม่ปูเปี้ยว ก็ฝากติดตามกันด้วย มาปิดท้ายกันที่นางเอกใหม่ มิ้นชิเศรษฐนันท์จากโครงการ 7SD New Star นั่นเอง ประเดิมผลงานชิ้นแรกก็ได้เป็นนางเอกนำเลยนะคะทุกคน ในละครเรื่องใหม่รักซ่อนรถนะคะ ร่วมงานกับออฟชนะพล ก็มารอติดตามกัน ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการรวบรวม 8 นางเอกน้องใหม่ช่อง 7 นะคะทุกคน คุณชื่นชอบใครและรอติดตามผลงานของใครอยู่นะคะ ก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าช่อง 7 เนี่ยดันนางเอกใหม่เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน และเราเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยต้องมีมาอีกเพียบแน่นอน และคลิปนี้นะคะ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ทุกคน ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดนะคะ ต้องขออภัยด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย